มาลี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องสตาร์ท
จะมา ชมเครื่องบิน
ไปกันเลย
เอ๊ะอะไรอะไร
อันนี้เป็นเครื่องบินปลดประจำการแล้วนะครับเนี่ย อันนี้เป็นเครื่อง แฟร์เทนเนอร์ครับ เน้นย้ำนะครับว่าเป็นเครื่องบินที่ปลดประจำการแล้วครับ ดูอะไร
ดูที่รถสิบ
อันนี้เป็นเครื่อง
ดูที่รถสามสิบ
ov10 นะครับนี่ เครื่อง ov10 เครื่องที่ปลดประจำการแล้วครับ เอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆครับ
ดูที่รถสามสิบ
เคยมีบทบาทสำคัญในการรบมากเลยนะครับนี่ อันนี้จะเป็นเครื่อง @l สามสิบเก้า ครับ เครื่อง @l สามสิบเก้า ครับ
ขึ้นขึ้นไปนู้นเขาอุ้มขึ้นได้ไหม เขาอุ้มขึ้นได้ไหม
ดูไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเป็น เครื่องบินที่เพิ่งจะปลดประจำการได้ไม่นานครับ อันนี้ชื่อว่า เครื่อง อัลวานะครับ
ไม่ใช่คือฮีโร่สามสิบ
ไม่ใช่เครื่องอัลวาอันนี้เนี่ยแหละ
อยู่ในฮีโร่สามสิบ
หน้าตามันจะดูแบบ โบราณโบราณเหมือนแบบ เครื่องบินที่
เท่ขึ้น
เหมือนการ์ตูนมากเลยครับ เหมือนยาดมบินได้ครับดู
ขึ้น ขึ้นพ่อ
แต่ปลดประจำการเมื่อไม่นานนี้เองนะครับเนี่ย เป็นเครื่อง
เออขึ้นได้ด้วยนะพ่อ ขึ้นจะขึ้น
เครื่องอัลวาดูนะครับ
จะขึ้น ถ้าจะขึ้น ก็จะขึ้น
ขึ้นยังไงล่ะ
เขาอุ้ม
ขึ้นไม่ได้ เขาปิดไว้ เครื่องอัลวานะครับ
จะขึ้นอ่ะ จะขึ้นบนปีกของมัน
อันนี้จะเป็นเครื่อง เลียเจ็ตนะครับ เป็นเครื่องบินโดยสารนะครับ แต่นี้เป็นเครื่องบินการไปแล้วครับ เอาไว้สภาพเอาไว้โชว์เฉยๆครับ ขึ้นตรงไหน
ไม่ใช่ตรงปีก
มันสูงขึ้นไม่ได้หรอกตรงนั้นน่ะ
ไม่แข่งด้วยนะ
ฮะ
ใครไปถึงเครื่องบินนู้นก็ชนะ เข้าที่
มันร้อนไม่ต้องวิ่งหรอกนี่
ไปทางนู้น
นี่ดูครับเครื่องอาราว่า
เขาวิ่งแบบนี้ ให้เขาวิ่งแบบนี้
มันดูโบราณมากเลยนะครับ
เขาไป ปวดหลังไหมพ่อ
บินได้นะครับ
พ่อปวดหลังไหม
นี่อาราว่า
ปวดไหม ปวดไหมพ่อ
ปวดครับ
ให้พ่อวิ่งแบบนี้ ให้พ่อวิ่งแบบนี้ดูดู
หืม
ดู ดู
อันนี้เป็น
ดูดูดู
เฮ้ยวิ่งไปขี้ครับตูด
พ่อวิ่งแบบนี้
แอล สามเก้าครับ
วิ่งแบบนี้พ่อวิ่งกี่ไอ้เครื่องลงกูตัวจนะ เข้าที่ระวังไป ไปเลยพ่อไป
เดี๋ยว อันนี้เป็นเครื่อง ov10 นะครับเนี่ย สมัยที่พีคๆนี่เขาบอกเป็นหมัดเด็ดเลยครับเนี่ย
สวัสดีครับ จะมาชมเครื่องบินนะคะ
เออ อันนี้ชื่อว่า ov10
โอไปเพลงอะไร
ก็ชื่อเครื่องบินไง เนี่ยนี่เป็น สภาพห้องเครื่องบินนะครับ เครื่อง ov10 เอาไว้ตั้งโชว์เด็กๆ อันนี้คือเครื่อง
อะไร
Fairtainer โอเคนะครับ